สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เมย์จะพาไปชมบรรยากาศการทำงานหนึ่งวันของเมย์กันค่ะ กับหนึ่งอาชีพที่เมย์ชื่นชอบมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือครูสอนยิงปืนนะคะ และหลักสูตรวันนี้เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับกีฬายิงปืนในระบบ HDP ในระดับสองนะคะ หรือ เลเวล สอง ค่ะ วันนี้มีนักเรียนทั้งหมด สิบ ท่านนะคะ ที่มาเรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ แต่ละท่านก็กำลังแต่งตัวกันอยู่เลยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำงานก็ช่วยกันจัดสนามนะคะ แล้วก็พานักเรียนแต่งตัวค่ะ พอแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นการแนะนำชุดครูฝึกในวันนี้นะคะ ว่ามีใครมาดูแลพี่ๆในการฝึกอบรมในวันนี้บ้างค่ะ ก็ทักทายกันไปมานะคะ ระหว่างครูฝึกกับนักเรียนค่ะ ให้แนะนำกันเองนะคะ ว่าชื่ออะไรทำงานอะไรค่ะ เพื่อที่ว่าในอนาคตจะได้มี connection หรือว่าแจมในเรื่องของธุรกิจกันได้นะคะ ให้ทุกคนแนะนำกันเพื่อละลายพฤติกรรมกันหน่อยนะคะ จะได้เอ่อรู้จักกันไว้ค่ะ บางทีอาจจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในอนาคตค่ะ เมย์เองก็พยายามที่จะพาทุกคนนะคะ หรือนักเรียนเนี่ยรู้จักกันไว้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ทั้งหลักสูตรก็เรียนด้วยกันค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักกันไว้ก่อนค่ะ ในช่วงของการแนะนำตัวนะคะ
ชื่อนัทนะครับเอ่อทำธุรกิจออนไลน์เสื้อผ้าครับแล้วก็เปิดคลินิก
อ๋อคลินิกอะไรคะ
คลินิกเสริมความงามครับ
อุ้ยเหรอหรือว่าหน้าหล่อไปด้วยไปด้วย
นักเรียนของเราก็มีหลากหลายอาชีพมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนะคะ ล่าสุดก็มีเสริมความงามด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ เราเองก็เข้าสู่หลักสูตรเลยค่ะ แน่นอนว่าอันดับแรกก็ต้องแนะนำเรื่องกฎความปลอดภัยก่อนนะคะ เกี่ยวกับกีฬายิงปืนว่ามีอะไรบ้างที่พี่ๆจะต้องทราบ หากแข่งขันเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะลงลึกนิดนึงค่ะ เมย์เองก็สอนยิงปืนมาหลายปีแล้วนะคะ หลักสูตรก็เดิมๆค่ะ แล้วก็สอนตามหลักสูตรนะคะ บางทีอาจจะต้องพูดเรื่องเดิมซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ก็ไม่เคยเบื่อค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าที่และตัวเองก็ชอบมากๆเลยค่ะ อย่างน้อยเราเห็นนักเรียนที่ไม่เคยยิงปืนเลยนะคะ เขาได้ใช้ปืนเป็น แล้วก็ได้เล่นเป็นกีฬายิงปืนที่เขาชื่นชอบนะคะ มันเป็นอีกหนึ่งความสุขที่เมย์ชื่นชอบมากๆค่ะ ในการสอนนะคะ เมย์เองก็จะพยายามสอดแทรกมุกเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไม่ได้เกรงมากนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็จะคงคิดว่าการเรียนยิงปืนน่าจะเครียดนะคะ แล้วก็เสียงดังกดดันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย HDP หรือเมย์เองเนี่ยกับทีมครูฝึกก็พยายามที่จะสอดแทรก เอ่อ ความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็พยายามถ่ายทอดนักเรียนเนี่ยในมุมที่เราคิดว่าเราสอนเพื่อนนะคะ หรือสอนพี่น้อง หรือสอนในคนในครอบครัวค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเกรงกันนะคะ และแน่นอนว่ามันก็จะเกิดความสนุกในการเรียนค่ะ ในหลักสูตรเลเวลสองนะคะ ก็จะเพิ่มความยากเข้ามานะคะ ในสุ- ในที่เห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นการฝึกการยิงมือด้านไม่ถนัดนะคะ ด้วยมือเดียวค่ะ หลายๆครั้งที่นักเรียนนะคะ มาเรียนเขาก็จะคอยกังวลว่า เอ๊ะ จะต้องยืนแบบไหน ท่าทางยังไงนะคะ ก่อนยิงกระสุนจริง ครูฝึกก็ต้องแนะนำก่อนค่ะ แล้วถึงจะให้ยิงกันนะคะ ในส่วนของการยิงกระสุนจริงนะคะ ในภาคปฏิบัติก็จะมีชุดครูฝึกนะคะ คอยดูแลแนวหลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยและคอยแนะนำนะคะ การยิงให้กับนักเรียนตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อทำให้นักเรียนได้อุ่นใจนะคะ เวลายิงแล้วเนี่ยผิดพลาดอย่างไรก็จะมีครูฝึกคอยดูแลค่ะ และในการฝึกแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีครูฝึกคอยนำยิงให้ดูก่อนนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่าง และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยให้นักเรียนได้ยิงตามนะคะ ในคลิปก็เห็นครูจรนะคะ ก็จะเป็นครูฝึกหลักที่คอยสาธิตทุกครั้งนะคะ ในส่วนงานของเมย์นะคะ ก็จะคอยนำฝึกนะคะ คอยกำหนดขั้นตอนการฝึกในแต่ละรอบว่าจะต้องทำอะไรก่อนและหลังนะคะ เพื่อทำให้หลักสูตรของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ ในทุกๆรุ่นทุกๆหลักสูตรนะคะ ก็จะเรียนเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรตายตัวของ HDP นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับหนึ่ง ระดับสองนะคะ ก็จะต้องเรียนตามหลักสูตรเหมือนกันค่ะ ในหลักสูตรเลเวลสองของเราก็จะเน้นเรื่องของทักษะการเคลื่อนที่ การเข้าจุดยิงมากขึ้นนะคะ และก็จะเน้นเรื่องของการยิงค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าจะเป็นหลักสูตรนักกีฬาแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนที่ชอบชื่นชอบก็จะลงหลักสูตรนี้กันค่ะ ถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยเรียนจบแล้วก็สามารถลงแข่งขันได้เลยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ หัวใจสำคัญในการเรียนในวันนี้นะคะ ก็ทาง HDP ก็จะมีการจัด stage แข่งขันสมจริงเลยนะคะ ทั้งหมด สาม stage ให้นักกีฬาของเราหรือนักเรียนของเราเนี่ยได้ฝึกซ้อมเสมือนจริงนะคะ ในการยิงนะคะ เพื่อให้ทำให้มั่นใจเวลาเรียนจบไปแล้วนะคะ จะไปเอ่อแข่งขันเนี่ยก็จะได้มีพื้นฐานแล้วก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าการเป็นครูฝึกนะคะ ค่อนข้างที่จะพูดเยอะมากๆเลยค่ะ หากเราไม่พูดไม่แนะนำนะคะ นักเรียนก็อาจจะไม่เข้าใจได้นะคะ และแน่นอนว่าการสื่อสารหรือการใช้คำพูดให้กับนักเรียนได้เข้าใจนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่เมย์ต้องรับผิดชอบมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่าต้องพูดเหมือนกันนะคะ แทบจะทุกรอบทุกรุ่นเลยนะคะ แต่ก็เป็นความสุขค่ะ เวลาเราเห็นนักเรียนเราทำได้นะคะ เข้าใจในเนื้อหาที่เราได้แนะนำไปเนี่ย มันก็ทุกคนนะคะ เวลาเป็นครูฝึกก็ต้องดีใจแล้วก็ภูมิใจในการสอนของเราค่ะ
เรามือใหม่ แล้วเราก็ครูเองก็อยากจะหวังดีแหละอยากให้เราปกครองปืนให้ปลอดภัย
ค่ะ ช่วงว่างๆนะคะ ระหว่างรอเข้ายิง เมย์เองก็จะคอยแนะนำนะคะ เทคนิคต่างๆ หรือคอยเตือนความปลอดภัยนะคะ เรื่องของแนวปืนต่างๆให้กับนักเรียนของเรานะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น stage นะคะ ก่อนที่ เอ่อ เราจะได้ให้นักเรียนยิงเนี่ย วันนี้ฝนตกค่ะ เราเลยจำเป็นจะต้องใช้ผ้า เอ่อ ใช้ถุงนะคะ มาคลุมเป้านะคะ เพื่อที่จะ save เป้านะคะ ทำให้นักกีฬาหรือนักเรียนของเราเนี่ยได้มายิงได้นะคะ เอาละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำเหมือนเดิมค่ะ พอแนะนำเรียบร้อยนะคะ ก็จะปล่อยให้นักเรียนยิงค่ะ แล้วก็เก็บคะแนนนะคะ และในหลักสูตร เลเวล สอง ของเราก็จะมีกรรมการจริงๆเลยนะคะ มาร่วมด้วยนะคะ ก็มีพี่ฮาร์ด พี่หมวดนะคะ มาช่วยงานในวันนี้ค่ะ เป็นทั้งกรรมการแล้วก็ลงสกอร์นะคะ ในส่วนของการลงคะแนนเนี่ย ก็จะใช้แอปพลิเคชันของ HDP เต็มระบบเลยค่ะ
เพื่อที่ว่าทางครูฝึกนะคะ จะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ เริ่มจากพี่พุทธก่อนเลยค่ะ
ค่ะ พอช่วงจบแล้วนะคะ คือสอนจนจบแล้วนะคะ แน่นอนว่าทางเราก็จะต้องมีให้นักเรียนของเรานะคะ แสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าหลักสูตรวันนี้เนี่ยมีอะไรให้เราแก้ไขหรือปรับปรุงหรือเปล่านะคะ ทำให้พวกเรานำสิ่งที่ได้เนี่ยนำมากลับมาพัฒนาต่อไปค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะชมนะคะ ไม่ค่อยติกันสักเท่าไหร่ค่ะ แล้ววันนี้ก็แน่นอนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พี่ๆทุกคนก็ชื่นชมนะคะ ในการสอนในวันนี้ค่ะ
ว่าเอ่อทีมงานก็คือในขณะที่เป็น เอส โอ อะไรเงี้ยครับก็ถือว่าดีมากครับก็ช่วยมาแนะนำในจุดเล็กๆน้อยๆที่เขาเห็นครับซึ่งก็เก็บวันนี้ก็ถือว่าเก็บเกี่ยวความรู้ไปได้หลายอย่างเหมือนกันครับผม
ก็ครูฝึกทุกคนมีอะไรที่ล่วงเกินพี่ๆนะคะ พูดพูดจาเสียงดังหรือก็ขอ
หลังจาก จบการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดครูฝึกของเราก็ทำการขออภัยขอโทษนักเรียนนะคะ หากเราล่วงเกินหรือว่าทำเสียงดังให้กับนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมของพวกเราค่ะทุกครั้งเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับการทำงานหนึ่งวันของเมย์ในวันนี้ ครูสอนยิงปืนเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือภารกิจของเมย์ในหนึ่งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมย์มีความสุขมากๆเลยค่ะ เมย์โชคดีค่ะที่มีทีมงานดีๆนะคะ คอย support ทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเลเวลไหนนะคะ ทุกคนก็มาช่วยงานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลย การทำงานของเมย์หนึ่งวันได้ผ่านไปแล้วนะคะ ไว้มาชมกันค่ะว่าครั้งหน้าเมย์จะนำอะไรมาให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และสั่นกระดิ่งให้เมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
I believe I can fly.